เซตผู้ล้างแค้นกับ เซตที่โจมตีจุดอ่อนเนี่ยฝันร้าย 1-1 นะทุกคนว่า มันแรงไหมอะไรแรงกว่ากันไปทุกคนอันนี้จะเป็นเซต ผู้ล้างแค้นนะคน เดี๋ยวไปดูกันอ่ะมาทุกคนดูแทโอนะ เซตผู้ล้างแค้นปุ๊บที่ 15,000 นะคน skill ล่าง 15,000 นะ skill ล่าง 15,000 โอเคจำไว้จดเลขนี้ไว้ skill บน 1,900 นะทุกคน อ่ะประมาณนี้ ลองดูนะทุกคน อ่ะมาดูกันนะทุกคน skill ล่างปั๊บ 19,000 มีบางตัวไม่ติดจุดอ่อนนะทุกคนอยู่ที่ 11,000 9,700 พอๆกันนะทุกคน แต่ติดจุดอ่อนใน 11,000 นะ ก็สวัสดีอีกครั้งครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกรอบหนึ่งนะทุกคน วันนี้จะมา อธิบายเรื่องเซตสวมใส่อุปกรณ์นะ แต่ละเซต ใส่กับตัวอะไร ใช้ยังไงนะทุกคน คืออย่างนี้นะทุกคน เรื่องการสวมใส่เซตอุปกรณ์นะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวของ ทุกคนเนี่ยอยากจะบิ้วตัวละครให้เป็นไปในทิศทางไหนนะทุกคน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคน
ก่อร่างความยุติธรรม
เดี๋ยวเราไปดูที่เซตของอุปกรณ์กันก่อนนะ เริ่มจาก raid บอสมังกรนะครับ เซตแรกเนี่ยก็จะเป็นเซตผู้บัญชาการนะทุกคน เซตผู้บัญชาการเนี่ย ถ้าเราสวมใส่2ชิ้นเนี่ยได้อะไร ได้พลังโจมตีทั้งหมด 4 ชิ้น ได้พลังโจมตีทั้งหมดเหมือนกัน แต่ได้ 45% นะทุกคน แล้วก็บวก อัตราการเข้าเป้าของเอฟเฟกต์นะทุกคน เซตเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยเหมาะกับตัวอะไร ผมก็จะพูดอย่างนี้นะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตัวที่จะต้องเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย จะเป็นพวกตัวที่ทำให้ติดสถานะ ที่ทำ damage นะทุกคน ก็จะเป็นเผาไหม้พิษ พวกนี้นะครับทุกคน เผาไหม้พิษ อะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะเป็นเหมือน damage dot อะทุกคน อย่างตัว ของเมลคีก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่เราว่าเราอาจจะบิวตัวละครให้เป็นแนวทางไหนนะ คือแต่ละเซตเนี่ยเราก็แค่ต้องเข้าใจก่อนว่า เอ้ยมันทำอะไรได้ อย่างอันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วนเซตต่อไปคือเซตผู้ไล่ล่านะ เซตผู้ไล่ล่าเนี่ยจะให้อัตราโจมตีจุดอ่อนนะทุกคน ใส่ 4 ชิ้นเนี่ยได้ถึง 35% นะครับ แถม เมื่อเราใส่ครบ 4 ชิ้นเนี่ยมันยังเพิ่มปริมาณความเสียหายโจมตีจุดอ่อนนะทุกคน หมายความว่ายังไง คืออัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยยิ่งเรามีมากเนี่ยทุกคนมันไม่ได้ทำให้เราแรงขึ้นหรืออะไรนะทุกคนแต่มันทำให้เราเนี่ยโจมตีโดนเป้าหมายโจมตีจุดอ่อนของเป้าหมายเนี่ย โดนนะทุกคนแต่ปริมาณความเสียหายจุดอ่อนที่เราได้ 35% เนี่ยหมายความว่าถ้าเราตีโดนจุดอ่อน ของ monster เนี่ย มันทำให้เราเนี่ย ตีแรงขึ้นนะทุกคนซึ่งเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าอยากจะบิวไง ส่วนเซตนี้นะก็จะเป็นเซตอัศวินศักดิ์สิทธิ์คือเซตที่เพิ่มปริมาณ HP นะทุกคน เพิ่มการฟื้นฟู ที่ได้รับนะทุกคนหมายความว่าถ้าสมมติเรามี ตัวเนี่ยใส่เซตนี้ แล้วมีตัว heal เรามา heal เนี่ยตัวที่ใส่เซตนี้จะได้ heal แรงขึ้นนะทุกคนถึง 20% ตัวนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับพวกแท้งหรือตัว sup นะทุกคนที่ heal ตาม ฟื้นฟูheal ตามพวก HP สูงสุดนะทุกคนซึ่งมันก็เหมาะนะทุกคน มันแล้วแต่ทุกคนนะว่าจะบิวไงผมจะมาอธิบายอีกว่า เราควรจะใส่เซตยังไงกับตัวละครแบบไหนอีกนะ ทีนี้มาที่ raid วัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ชื่อว่านายประตูหรือเราเรียกกันว่าเซตบล็อก ก็คือใส่ เซตนี้4ชิ้นเนี่ยจะได้อัตราบล็อกถึง 30% นะทุกคนและยังได้ประสิทธิภาพลดความเสียหาย ของบล็อกเนี่ย 10% ซึ่งมันคืออะไร คือผมจะอธิบายอย่างนี้ถ้าเราเนี่ยทำบล็อก100ใช่ไหมทุกคน ในเกมเนี่ยเขียนอธิบายไว้ว่า เมื่อ ตัวละครของเราเนี่ยบล็อกสำเร็จใช่ไหมทุกคน ความเสียหายเนี่ยจะลดลง 50% นะ แล้วเมื่อเกิดผล critical เนี่ยและผลบล็อกพร้อมกันเนี่ยหมายความว่าอีกฝั่งเนี่ยตี critical เรามา แล้วเราเกิดบล็อกปุ๊บทั้งสองอย่างเนี่ยค่าเนี้ยมันจะหักลบกันนะทุกคน แล้วก็จะได้รับความเสียหายทั่วไปหมายความว่า มันคล้ายๆเหมือนกับว่า เป็นค่าที่ลดความเสียหาย critical ด้วยนะทุกคนมันทำให้เราเนี่ยโดน damage critical เบาลงนะ เซตเนี้ยนะครับเหมาะกับตัวอะไรเหมาะกับตัวแท้ง เหมาะกับตัวแท้งตัว sup ตัวที่เราต้องการให้ยืนในสนามนานๆนะทุกคน ซึ่งมันเนี่ยเหมาะมากเป็นเซตที่ถูกใช้เยอะที่สุดเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับก็คือเซต ชื่อว่าเซตผู้พิทักษ์เซตตัวนี้จะได้ พลังป้องกันเยอะมากแล้วก็ได้ต้านทานเอฟเฟกต์ 20% นะคนถ้าใส่ครบ4ชิ้น ก็เหมาะกับตัวอะไรเหมาะกับตัวที่เป็นสายแทงนะคนหรือเหมาะกับตัวที่ skill เนี่ยมีผลกับพลังป้องกันนะอย่างพวกอีวานอะไรพวกนี้นะทุกคน เซตนี้ก็เป็นเซตยอดนิยมอีกนะทุกคนชื่อว่าเซตนักฆ่า เป็นเซตที่เริ่มต้นของใครหลายๆคนที่เรามาตี raid วัวกันนะทุกคนหาเพื่อหาเซตนี้นะไปให้ตัว damage ของเรา เซตนี้มาใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยก็จะได้อัตรา critical ถึง 30% นะทุกคนแล้วก็ ไม่สน การป้องกัน 15% นะทุกคนมันเป็นเซตที่เหมาะกับ ตัว carry หลายๆตัวนะทุกคนเซตตัวทำ damage ที่ต้องใช้อัตรา critical ปั้น critical เยอะๆนะทุกคน เซตนี้นะครับ ทีนี้มาดูของด้านไฮด้ากันบ้าง เซตผู้ล้างแค้นเซตผู้ล้างแค้นนะทุกคน คือเซตที่ใช้ตีบอสนะครับ เมื่อใส่ครบ4ชิ้นเนี่ย จะได้ปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นเนี่ยเพิ่มถึง 30% นะทุกคนซึ่งมันแรงมากๆนะ แล้วก็ได้ปริมาณความเสียหายต่อบอส monster เนี่ยเพิ่มอีกถึง 40% นะทุกคน ซึ่งมันเหมาะกับการตีบอสมากๆนะครับเซตเนี้ย จะเห็นว่าผมเนี่ยในทุกๆคลิปเนี่ยจะใส่เซตนี้นะครับในการตีบอส แล้วถ้าเรายิ่งมีบิสกิต buff ขึ้นไปอีกเนี่ยบิสกิตก็ buff อีก 40% นะทุกคน เราก็จะยิ่งตีบอสได้แรงมากนะทุกคน ต่อไปนะครับคือเซตหมอผีก็คือเป็นเซตที่เพิ่มผลเข้าเป้า แล้วก็เมื่อใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยจะได้อัตราปรับใช้ 10% เพิ่มผลเข้าเป้าคือยังไงผมอธิบายอย่างนี้ว่าผลเข้าเป้าเนี่ย มันคือ เหมือน
ก่อร่างความยุติธรรม
การทำให้ติดสถานะดูอย่างจูรินะทุกคน เนี่ย มันจะทุกคนจะเห็นนะว่ามีเอฟเฟกต์ดับศูนย์ใช่ไหมทุกคน และอัตราปรับใช้เนี่ยคือ 60% ผลเข้าเป้าเนี่ย ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้ติดดับศูนย์เนี่ยทุกคน เอาใหม่อธิบายอย่างนี้ผลเข้าเป้ากับผลต้านทานนะทุกคนสองค่าเนี้ย มันจะหักลบกันนะทุกคน หมายความว่าไงถ้าเรามีผลเข้าเป้า50ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีต้านทานผลเนี่ย50หมายความว่าผลเข้าเป้าผลต้านทานเนี่ยมันจะหักลบกันนะทุกคนและทำให้อัตราดับศูนย์เนี่ยติดอยู่ที่ 60% แบบ 60% จริงๆนะทุกคน <coughs> แต่ถ้าผลเข้าเป้าเรามี50ต้านทานฝั่งตรงข้ามมี20อัตราดับศูนย์ที่ 60% เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะทุกคนแต่ มันจะทำให้อัตรา 60% ของเราเนี่ยเป็น 60% จริงๆนะทุกคน แต่ถ้าผลเข้าเป้าเราเนี่ยมี50ต้านทานฝั่งตรงข้ามเนี่ย มี100นะทุกคนหมายความว่าไงหมายความว่า อัตราดับศูนย์ที่มันจะติดเนี่ยหรือว่าสถานะผิดปกติอื่นๆเนี่ย มันก็จะติดได้ยากขึ้นนะคงจะถูกลดทอนลงไป อันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจนะน่าจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วผลเข้าเป้าที่ถูกอัตราปรับใช้เนี่ย 10% เนี่ยคือไง ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะตอนนี้นะ หมายความว่าสมมติเมื่อกี้ดับศูนย์ผม 60% ใช่ไหมทุกคน ก็จะได้อัตราปรับใช้เพิ่มอีก 10 หมายความว่ามันจะกลายเป็น 70% นะทุกคนในการที่ทำให้ติดเหมาะกับตัวอะไร เซตพวกนี้ก็เหมาะกับพวก ที่ทำให้ติดสถานะอัมพาตหินอะไรพวกนี้นะทุกคนที่เราต้องการให้เป็นตัวจ่ายสถานะนะครับ เซตนี้ส่วนใหญ่ที่เขาใส่กันเนี่ยก็ใส่ในพวก PVP นะทุกคนเพื่อ ทำให้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะทุกคนแล้วก็จะได้ turn เพิ่มขึ้นในการจ่าย skill นะ ทีนี้ มาดูเซตนี้ เซตต้านทานนะทุกคน ต้านทานถ้าใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยได้ต้านทานถึง 35% นะเหมาะกับตัวอะไรมันเหมาะกับตัวที่เราไม่ต้องการให้จะติดสถานะนะทุกคน มันคือเซตคู่ปรับเซตหมอผีนะทุกคนเซตปรับสมดุลเนี่ย แล้วเมื่อเราใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยคุ้มกัน การควบคุมการเคลื่อนไหวนะให้แก่ตนเอง1 turn หมายความว่าไงหมายความว่า เราเนี่ยจะไม่โดนสถานะพวกที่ทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถ ขยับได้นะทุกคนอย่างเช่นการเป็นหินการหลับ อะไรพวกนี้นะทุกคนเราจะไม่โดนนะเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่เขาใส่กันใน การ PVP นะครับทุกคน ทีนี้ผมจะมาอธิบายว่า แต่ละเซตแต่ละตัวละครเนี่ยเหมาะยังไงซึ่งผมพูดอย่างนี้ว่ามันไม่มีตายตัวนะทุกคน อย่างจูริผมเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า จูริเนี่ยจะมี skill ดับศูนย์ใช่ไหมทุกคน ซึ่งถ้าผมพูดแบบเมื่อกี้ ทุกคนจะคิดว่าจูริเนี่ยเหมาะกับเซตหมอผีถูกไหมเพื่อทำให้ติดอัตราดับศูนย์ พอติดดับศูนย์เนี่ยดับศูนย์คืออะไรทำให้ตัวที่มันมีคืนชีพแต่คืนชีพไม่ได้ใช่ไหมทุกคนซึ่งมันดีมากในการ PVP เนี่ย แต่ มันมีแค่2 turn นะทุกคน ซึ่งถ้าเราอ่ะไม่สามารถจบศัตรูได้ภายใน2 turn อ่ะ หลังจากที่มันติดดับศูนย์เนี่ยหมายความว่าดับศูนย์ตัวนี้มันก็ไม่มีผลอะไรเลยนะทุกคนซึ่ง ถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ย ถูกไหมทุกคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเซตหมอผีนะมันอาจจะไม่คุ้มเราสู้ไปวัดดวงใน PVP ทำบิวยูริขึ้นมาเป็นตัว damage ไหมพอจ่าย skill นี้ติดดับศูนย์อีกฝั่งหนึ่งดับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันก็แล้วแต่เรานะแต่ผมเนี่ยก็จะบิวเป็นเซตหมอผีนี่แหละทุกคนและ ออฟหลักทุกคนจะเห็นว่าออฟหลักของผมนะเป็น critical นะทุกคนก็ยังคงบิวเป็น damage นะทุกคน เพื่อทำให้เวลาที่ผมจ่าย skill เนี่ย มัน จ่ายได้แรงขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูแทโอกัน
อ่อนหัดเสียจริง
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงกราฟเนี่ยตรงสีฟ้าๆเนี่ยครับ มันจะเป็นเซตที่ทุก ยอดนิยม ในตัวละครนั้นทุกคนที่ มีการใส่ อ่ะทุกคนจะเห็นว่าแทโอเนี่ยใส่เป็นเซตผู้ล้างแค้นนะทุกคน เซตผู้ล้างแค้นเนี่ยก็คือจะสร้างปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง 30% นะแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใส่เป็น <coughs> เซต โจมตีจุดอ่อนนะทุกคน เซตผู้ไล่ล่าเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยมองว่าแทโอผมเนี่ย C6 ถูกไหมทุกคน C7 เลย อัตรา critical ของผมเนี่ยไม่ต้องปั้นมัน 100% อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าผมตีติดจุดอ่อนด้วยเนี่ยมันก็จะตีได้แรงมากขึ้นนะในความรู้สึกผมนะหลังจากที่ผมได้ใส่เซตไล่ล่ามาแล้วเนี่ยตอนที่ผมอยู่ C6 เนี่ย ผมคิดว่าไอเซต โจมตีจุดอ่อนเนี่ยมันแรงกว่านะทุกคน ก็แล้วแต่คนนะทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะอยากใส่เซตผู้ไล่ล่านะทุกคนบางคนเป็นแทโอ C2 อย่างเงี้ย ก็ใส่เซต เป็นใส่เซตตีตัวบอสนะทุกคนเซตผู้ล้างแค้นเนี่ย แล้วก็ใส่ตาคิ2อันทำคิร้อยอะไรไปซึ่งเราต้องดูด้วยว่าตัวละครของเราเนี่ย มีความสามารถแบบไหนหรือเราอยากบิวให้เป็นแบบไหนทุกคนในการใส่เซต อย่างยอนฮีเนี่ยผมก็ใส่เป็น
ไปกันเลยไหม
เซตนักล่านักฆ่านะทุกคนก็ใส่อัตราคิบิวอัตราคินะทุกคนให้แบบถึง100อะไรเงี้ยเพื่อเป็นตัว damage นะครับ อาทีนี้จะมาดูที่เป็นประเด็นหลักๆกัน
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป
อย่างตัววาเนสซ่าเนี่ยผมจะใส่
ฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
เป็น2เซตอย่างนี้นะคนทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมใส่อย่างนี้ผมใส่เอา speed นะทุกคนในการ PVP
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
เดี๋ยวเราไปดูตัวประเด็นกันอย่างบิสกิตนะทุกคนอย่างบิสกิตเนี่ย ตัวเนี้ย เรารู้ดีว่าเราเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยยืนในสนามนานๆใช่ไหมทุกคนเพื่อแจก passive เอามา buff skill หนึ่ง ทีนี้เซตที่เหมาะกับบิสกิตเนี่ยมันก็ไม่มีตายตัวนะทุกคนเอาทุกคนอยากจะใส่เป็นเซตเพิ่มเลือดเป็นเซตเพิ่มพลังป้องกันเพื่อเพิ่ม ความถึกให้กับน้องเนี่ยยืนในสนามได้นานนะทุกคนแต่ เซตที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นเซตบล็อกนะทุกคน เป็นเซตบล็อก ซึ่งถามว่าทำไมผมใส่เซตบล็อก ก็ตามเอฟเฟกต์นะทุกคน เมื่อเกิดความเสียหายแล้วติดบล็อกเนี่ยความเสียหายมันจะลดลงถึง 50% นะทุกคนแล้วถ้าผมอะ ลดความเสียหายลง 50% แล้วผมมาบิวเป็นเลือดเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมจะใส่เซตมั่วๆอยู่นะทุกคนเห็นว่าเป็น HP บ้างเป็นอะไรป้องกันบ้างแล้วผมแบบ ติดบล็อก หมายความว่า ตัวบิสกิตผมจะยืนได้นานขึ้นนะทุกคน มาดูอย่างเดซี่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี
ผีเสื้ออัคคียิ่งงดงามในยามค่ำคืน
ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยควรจะบิวเดซี่ถูกไหมทุกคนเป็นตัว damage ใช่ไหมในการลง raid วัวแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใส่เป็นเซตบล็อกนะทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมเนี่ยใส่เป็น damage ทั้งหมดเลยนะทุกคนเหลือเนี่ยว่าเป็นป้องกัน ออฟหลักเนี่ยดูนะทุกคน แต่ damage ผมเนี่ยในการเคลียร์ลูกน้องเนี่ยมันยังพอนะทุกคน แล้วการที่ผมมาใส่เซตบล็อกเนี่ยมันทำให้ตัว เดซี่เนี่ยยืนได้นานมากขึ้นนะทุกคน หมายความว่าเดซี่ผมเนี่ยจะยืนจ่าย passive จะยืน รอเคลียร์ลูกไม่ว่ากี่ wave ก็ตามนะทุกคน มันจะทำให้เดซี่ผมเนี่ยยังสามารถอยู่ในสนามได้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน
รู้เขารู้เรา
ในการใส่เซตนะทุกคนอย่างอีวานอย่างเงี้ย
ออกไปผจญภัยกันไหม
บางคนเนี่ยก็จะใส่เป็นอัตราบล็อกนะทุกคน แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใส่เป็น เซตผู้พิทักษ์เอาพลังป้องกัน เพราะว่า ยิ่งอีวานเนี่ยพลังป้องกันเยอะเนี่ย ก็จะยิ่ง ทำให้โล่เนี่ยมันได้เยอะขึ้นนะทุกคน ผมก็เลยเลือกที่จะเอาโล่ให้เยอะขึ้นนะทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นเซตบล็อกก็ได้นะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะในการเลือกใส่เซต
มัวลังเลอะไร เจ้าเด็กน้อย
อย่างตัววิกตอเรียอย่างเงี้ยผมก็ เลือกเป็นเซตบล็อกนะทุกคนเพราะอยากให้วิกตอเรียเนี่ย ยืนจ่าย passive ยืน buff skill 2ให้กับเราได้ตลอดนะคนอย่างน้องยูอิเงี้ยทุกคนรู้ว่ายูอิเนี่ยฮิวแรงตามพลังชีวิตใช่ไหมทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะใส่เป็นเซตบล็อกถามว่าทำไมผมไม่ใส่เป็น พลังชีวิตล่ะ มันเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอยากให้น้องเนี่ยยืนอยู่ในสนามได้นานๆนะทุกคนแล้วก็ คอยจ่าย skill heal ให้เราเนี่ยได้เรื่อยๆนะคนแถมยังมีคุ้มกันเผาไหม้มาจ่าย passive ให้เราได้เรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็เลือกออฟหลักเนี่ยเป็น HP คนเริ่มจะเห็น concept หรือยังในการใส่ของ ผมก็จะเลือกใส่เป็น HP นะครับหรือผมเนี่ยจะใส่เป็นเซต HP ก็ได้แล้วก็เอาชุดเกราะเนี่ยเป็นอัตราบล็อกอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนมันแล้วแต่ว่าเราอ่ะอยากจะได้ passive ตัวไหนของเซตไหนนะทุกคนเราก็จะเลือกใส่เป็นเซตนั้นนะครับ
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
อย่างอีวานเนี่ยทุกคนรู้ว่าเอาฮิวแรงตามพลังโจมตีไปผมไม่ใส่เซตพลังโจมตีจะได้ฮิวแรงๆนะ ก็ใส่เป็นเซตป้องกันเพื่อที่จะได้ยืนนะทุกคนยืนในสนามได้นานๆนะ อันนี้ผมใส่มั่วนะทุกคน แต่ผมก็จะเลือกออฟหลักเป็นพลังโจมตีเห็นไหมทุกคนพลังโจมตีเนี่ยเกาะก็เป็นพลังโจมตีนะคน ซึ่ง คารอนผมเนี่ยฮิวแรงมากนะทุกคน คอนเซปต์ในการใส่เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคนไม่ได้ ใส่ยากอะไรคือมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากจะบิ้วตัวละครไปในทางไหน อยากจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเป็นยังไงอยากจะให้ยืนนานจ่าย skill เรื่อยๆอยากจะให้แรง หรือ อยากจะให้จ่าย skill ที่ติดสถานะ รัวๆมันก็แล้วแต่เรานะทุกคนซึ่งคอนเซปต์เนี่ยมันก็ประมาณนี้ซึ่งแต่ละเซตไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคน ก็ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากบิ้วตัวละครแบบไหนอยากทำตัวละครยังไงซึ่งมันจะได้สนุกมากขึ้นนะทุกคนในการทำตัวละครของตัวเราเองเนี่ย อาจจะไม่ต้องทำตามคนอื่นเขาหรือว่าในมุมมองของทุกคนเนี่ยมองว่าเซตเนี้ยใส่กับตัวนี้ดียังไงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนซึ่งมันแล้วแต่เราเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคน อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้นะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ